เรียกว่าเป็นกล่องสุ่มได้ไหม
ฮะ
นะกล่องสุ่ม
What ใช่ใช่
นี่ป้าเลี้ยงได้สี่อันก่อน
นี่
เอาปุณโญก็เลี้ยงได้สี่อันเหมือนกันเหรอ
จะไปประเทศสิงคโปร์อ่ะ
อืม
มันน่าไปมากอ่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณโนโนโนกับน้องหมาสกายนะคะ ตัวน้องหมาสกายนี่
แล้วหมาทำอะไรอ่ะ
เพื่อนๆกัดกล่อง
<laughs> หมากัดกล่องเหรอ
ใช่
อันนี้เป็นกล่องอะไรครับคุณโน
อัน กล่อง
ฮะ
ตรงนี้ปุณโนไม่รู้
อันนี้เป็นกล่องพัสดุเขามาส่งเรียกว่าเป็นกล่องสุ่มได้ไหม
ฮะ
ฮะกล่องสุ่ม
What ใช่ใช่
คุณโนไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรป๊าป๊าก็ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรเพราะแม่เป็นคนสั่ง อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะโชว์ก่อน
ใช่ โอ เอ็ก ไม่เล่น โอ เอ็ก ถ้าเป็น โอ เอ็ก มันก็จะเป็นแถบแบบนี้ใช่ไหม อ้าว โอ
อ่า ป้าเรียงบ้าง X
เอ โอ
อ้าวนั้น X ของป๊าป๊า
โอ
เดี๋ยวคุณโนเรียงได้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องวางตรงนี้
ไม่ใช่สิป๊าป๊าก็ต้องเลือกเดี๋ยวมันเลือกอะไรให้ป๊าป๊าล่ะ <laughs> นี่ป๊าป๊าชนะ <laughs> ป๊าป๊าเรียงอย่างนี้ได้เห็นไหมป๊าป๊าชนะแล้ว
ต่อไป ทำไมทาสี
นี่มันเป็นแม่เหล็กนะนี่เป็นแม่เหล็กไม่หลุด เออเจ๋งอ่ะ ต่อไปเป็นเกมเรียงสีนะ เกมเรียงสีคือเราจะมีตัวที่เป็นสีขาว กับตัวที่เป็นนี่มันกำลังแกะอยู่เป็นตัวสีดำอันนี้ใครเรียงได้เป็นแนวเส้นตรงก่อนหรือว่าเป็นแนวทะแยงก่อนเรียงกันได้สี่อันคนนั้นจะชนะ
อะไรวะน้อง
อันนี้อันนี้อันนี้เราต้องเริ่มแบบนี้เริ่มจากข้างล่างขึ้นไปก่อนใครเรียงได้สี่อันก่อนชนะนะพลับสลับกัน
ฮะ
อ่า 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 ป๊าป๊าจะชนะแล้วนะ นี่ป๊าเลี้ยงได้สี่อันก่อน
นี่
<laughs> เอาปุณโญก็เลี้ยงได้สี่อันเหมือนกันเหรอ
ใช่
อ่ะ
ต่อไปเรานิทานกันเถอะ
อ่ะ โอเค เราก็เล่นกล่องแม่เหล็กไปแล้วนะ ต่อไปเรามีหนังสืออีกสองเล่ม ก็คือ กุ๋งกิ่ง
หญิง
กุ๋งกิ่งไปตลาด กับกุ๋งกิ่งเที่ยวสิงคโปร์ นี่ อันนี้หนังสือนะ ก็เป็นหนังสือตามคุณภาพที่เราเลือกได้เลย เพราะว่าก็มีทั้งหนังสือปกอ่อน แล้วก็หนังสือปกแข็ง อ่า อ่า อันนี้ก็กุ๋งกิ่งไปตลาดหนึ่งเล่ม และอีกเล่มหนึ่งกุ๋งกิ่งเที่ยวสิงคโปร์ นี่ ปุณโญอยากไปไหม
อืมไปสิงคโปร์
เดี๋ยวป๊าป๊าพาไปนี่นี่บอกตำแหน่งที่ตั้งที่สิงคโปร์ด้วย สิงคโปร์อยู่ใต้ประเทศไทยถัดจากประเทศมาเลเซียไปเป็นเกาะเล็กๆนะ แต่เขามีความเจริญมากเลย
อยากไปประเทศสิงคโปร์
อืม
มันน่าไปมากอ่ะปุณเนยอ่ะเอาสองเอ็มไปเอานิทาน
ได้ เดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังกันก่อนนอน
ปุณการ์ตูนหน้าปกด้วย
อ่า โชว์หน้าปกให้เพื่อนดูหน่อย นี่ อ่ะ เราก็จบคลิปเปิดกล่องสุ่มจากคุณแม่นะ ที่คุณแม่สั่งมาแล้ว เป็นหนังสือของ Plan for Kids ที่คุณแม่สั่งมา
เพราะ เกาะใหญ่
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สั่งซื้อหนังสือที่ Plan for Kids ได้ตาม ไลน์ แอดนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ป๊าป๊า ปุณโญ แล้วก็น้องหมาสกายนะครับ ขอลาเพื่อนๆไปก่อน ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กิ้งกิ้งติดตามช่องปุณโญโนโนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดใครให้ช่องคุณโนโนโนด้วยนะคะ ถ้าถ้าคนไหนอ่ะจะคอมเมนต์บอกปุโนนะคะ
ถ้าอยากให้ปุณโญรีวิวอะไร คอมเมนต์บอกที่ใต้ คลิปให้หน่อยนะคะ